โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้เน็ตกูเย็ดแม่ ไอสัตว์ มึงจ้องกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วมึงจะจ้องกูทำอะไร ว่า อะไร อะไร <laughs> พวกมึงจะจ้องกูทำเหี้ยอะไรเอาไอ้เหี้ยนี่ออกเกมนี้เออเอาออกเกมนี้หมดเอากูออกเกมเลย เฮ้ย อะไรเสียงอะไรวะ โอ้ พี่บ่าวนี่วับได้ เชี่ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ต้องการ5 คนด้วย
哎呀，干，进来不讲话，他妈三小。
มึงพูดเหี้ยของมัน
走开啊，靠边。
What the fuck ร้องเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
靠北哦，你谁滚啊？
อะไรวะเนี่ย
滚！滚！
โอ้ยเพลง อะไรโอ้ยเหี้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย ดีก็เปิดเพลงเหี้ย โอ้ย เราเป็นแก๊ง4คนต้องการอีกคนหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วคนมาแล้วหนี ทำไมกูต้องหนีด้วยวะ อะไรโอ้โอ้ ต้องหาล้อ4อันแบตเตอรี่1เชื้อเพลิง1คีย์1ไปเปิดไมค์ด้วยเหรอ ก็ไปกูเปิดไปไม่ได้ เฮ้ยกูอยากเปิดไมค์อ่ะ กูอยากเปิดไมค์ ขี้โม้ไม่เปิดก็ได้วะ
안녕하세요.
เฮ้ย ไอยองฮาซิลไอ้เหี้ยแม่งคนเกาหลียัดแม่ เกมผี แล้วไม่มีใครตามออกมาเลยไอ้เป็ดเออไปแล้วคุณผู้หญิง ผมเชื่อใจคุณ ไอ้เนี่ยเปิดเลย ที่ห้องเหี้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยอุ้ยเข้มเลย ไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ยไปดู กูเหี้ยอะไรมัน ดูสิทำไมแบบมันมืดจังเลยอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ย ไม่นะนักร้องกูออกเกมไรสัตว์ โอ้ยเหี้ยนี้ออกเกมง่ายชิบหายเลย พบแบตเตอรี่พบล้ออุ้ยสวย เฮ้ยมันง่ายแล้วเกมเนี่ยมันง่ายจังวะ ดีก็พบเลยอะ อะไรอะไฟกระพริบไปกูหนีก่อนไอ้เย็ดแม่ กูหนี ไฟกระพริบแล้วหนี เฮ้ยกูหนีก่อนกูกลัวเย็ดแม่ เหี้ยกลัวเนี่ยอยู่คนเดียวกูอยู่คนเดียวแม่งอ่ะโอ้ยตกใจสัตว์เอ้ย มันจะตกใจกูเหรอ โอ้ยเหี้ยแม่งตกใจไอ้สัตว์เอ้ย ช่วยด้วย โอ้เจอกุญแจ ห้องอะไรเนี่ย ลงรถ เฮ้ยอะไรเนี่ย กูซ่อนเลยนี่ต้องแคม เหี้ยอย่างนี้ต้องแคมเลยกูต้องแคม ใครก็ได้มารับกูที มารับกูหน่อย เข้มข้นหน่อยดูแล อะไรคือเข้มข้นหน่อยดูแลวะไอ้เหี้ย ในห้องพยาบาลมีเข้มข้นหน่อยดูแล โอ้ยโอ้ยเน็ตขีดแดง600เนาะ กูกลัวนะเนี่ย กูกลัวนะ เฮ้ย เสียงใครทำเพลงวะ ไม่เลย กูอยู่กับล้อกูเนี่ย เสียอะไรตึกวะ โอ้ยเน็ตกู โอ้ย เน็ตสลับไปสลับมาอยู่ อย่าบอกว่า มีแค่กูคนเดียวในห้องอ่ะ เป็นอย่างนี้กูโกรธนะไอสัตว์ เฮ้ยเสียงคนปะเสียงคนเสียงคน เสียงคนเสียงคน เฮ้ยมีคนมาช่วยกูแล้ว คนมาช่วยกูแล้วมีคนมาช่วยกูแล้ว คนมาช่วยแล้วเข้ามาหน่อยครับ เข้ามาหาผมหน่อย กูกลัว ช่วยด้วย เอาล้อไปเดี๋ยวกูให้ล้อเลยล้อเก่งไปแล้วมันหนีกูไปแล้ว ไม่ได้เข้าไปแล้วเย้ย ไฟกระพริบ ทำไมไฟถึงกระพริบ ทำไมไฟถึงกระพริบ กูกลัวนะไอสัตว์ คิดว่าเกมผีใครๆก็กลัวเย็ดแม่นี่ รอกูมันกิ้งอยู่ตรงนู้นเลย มึงกลับมาหากูได้ไหม กลับมาหากูหน่อย กลัวยัดแม่ Help me Help เขียนว่า help me ไม่ใช่อย่างนี้ดิ help me help me help me ช่วยฉันด้วย มันตอบกลับอะไรวะนั่น มึงจีนเกาหลีหรือญี่ปุ่นมาเย็ดแม่นี่ ช่วยกูด้วย เหี้ยไอ้นี่จีนแน่เลยไอ้นี่เขียนจีนกลับมาเออ ไอ้เหี้ยนี่เขียนจีน ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาออกเกมไปแล้วหนึ่งคน เอ้ย เอ้ย เพื่อน เออ ในที่สุดกูก็มีคนช่วยเหลือแล้ว เอ้ย ไอ้หนุ่ม โอ้มึงนี่ช่วยชีวิตกูเลยไอ้สัส Let's go let's go ตามอยู่ตาม เฮ้ย ทำไมไฟกระพริบ เฮ้ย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 มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ ไอ้ผีหัวควยยัดแม่เลยไฟ ควย ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย ช่วยเพื่อนกูช่วยกูด้วยแม่งเอ้ยผีหัวควย เพื่อน เพื่อน help ช่วยด้วยมึงกำลังชุบกูอยู่ใช่ไหมกูเชื่อมึงกำลังชุบกูอยู่ ชุบมึงชุบอยู่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยแม่งผีหัวควยสัส แม่งอยากจะโหแม่งบิน ไอ้เหี้ยบินมาจกตับอุ้ยอุ้ยโอ้โห thank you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  เฮ้ยเจอโมเอ โมโมเอโอโอโมโอเอ เจอโมโอเอ เดี๋ยวนั้นไปไหนแล้วโอ้นี่ไง คุณคือผู้มีพระคุณ กูจะปกป้องมึงด้วยชีวิต ไปเลยหนุ่ม กูช่วยมึงเอง เฮ้ยปิดประตูทำคุยอะไรสัตว์ดิ เฮ้ยปิดประตูปิดกูยัดแม่ดิ กูกลัวเป็นนะ ไอ้เน็ตกูกาก มึงอย่าวับไปวับมาดิกูกลัวไอ้เปรตนี่ เหี้ยกูวิ่งนำหน้าเลย โอ้ยเน็ต มึงเร็วๆได้ไหม ปิดประตูนี้กูสัตว์ ไปไหน เอาไปไหนอะเน็ตกาก เน็ตกูกาก เฮ้ยมันหนีกูไปไหนแล้ววะ กูไม่อยากอยู่คนเดียว ไอ้เหี้ยเน็ตมากากเหี้ยตอนเก็บแม่มึงไงตกใจหมดไอ้สัสเย้ยโอ้ยกูตกใจ ไอ้เหี้ยแม่งตกใจนึกจะบินมาคาบคอก็เลยเย้ยหนีเลยกูหนี รถอยู่ไหนขออยู่รถหน่อยไอ้นี่ประตูอะไรกัน ประตูเขียวโอ้นี่ไงรถเจอรถแล้ว ปิดประตูเพื่อน ปิดประตู แล้วเราก็จะหนีไปด้วยกันมึงโอ้ยแหลกเหี้ยเลย โอ้ยเน็ตโอ้ยเน็ต ที่556 500กว่าเลย มึงเดินดีเลยเหี้ยเลย โบเอ็มปิงกูปิงเพื่อนกูปิง เพื่อนมึงเลิกว่าไปว่ามาได้ไหมไอ้สัตว์ เดินอยู่กับ8 บิตไอ้เบี้ยเย็ด แล้วมึงจะวิ่งกลับไปทำไมเนี่ยมึงกลัวผีเหรอ เอ้ย กูงงว่ะไอ้เหี้ย มึงเดินโอ้มึงเดิน ไอ้กู ก็รู้สึกดีอยู่ที่มึงช่วยกูแต่มึงวิ่งอย่างนี้ใครจะไปตามมึงได้ไอ้สัตว์เอ้ยเน็ตกากเย็ดแม่นี่ ไอ้ห้องนี้กูมาแล้ว เดี๋ยวมันว้าไปไหนแล้วโอ้ว้ามาอยู่ข้างนอกแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอย่าหนีกูดิเวนกูกลัวไอ้เหี้ย โอ้ยปิดประตู ลงมาห้องโอ้โหห้องเก็บศพไอ้สัตว์ เหี้ย มันจะมีคนสติดีที่ไหนลงมาห้องแบบนี้บ้างวะ อย่าเปิดหมดเลยศพใครไม่รู้กูเปิดก่อน เดี๋ยววะมีของไหม มีของไหม ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เหี้ยเปิดหมดไม่สนลูกใคร ไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูขึ้นก่อน เฮ้ยแล้วเพื่อนนะ เอาเพื่อนไม่ตามกูมา เอาเหี้ยจบแล้วชีวิตกู เอาเหี้ยมีคนออกไปหมดแล้วเหลือกูกับมันเนี่ย แล้วมันไปไหนเนี่ย เพื่อน เพื่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ยไอ้เป็ด แล้วมึงจะหนีกูดิสัตว์ เอาไอ้เป็ดนี่ กุญแจสีเขียวโอ้เจอแล้วไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย ประตูไปไม่ได้เพื่อนมีกุญแจสีเขียวโอ้ยมีกุญแจสีเขียว โอ้โหไอ้เหี้ยมึงวางอะไรไว้เนี่ย เหี้ยวะวางเยอะขนาดนี้เหรอ ครบล้อ ล้ออะไรล้อรถเหรอ ไปเราไปใส่ล้อกันเถอะ เดี๋ยวสิ เพื่อน กูจำทางอยู่เพื่อน เราจะไปเอาล้อใส่กัน กูวิ่งถอยหลัง ไม่กล้ามองหน้าเลยเหี้ย กูมองหน้าเจอผีบีบคอกูไอ้สัตว์ เหี้ย เฮ้ย เหี้ยดิ มึงเห็นผีใช่ไหม เหี้ยดิ กูหลบได้ หลบได้ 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 เหี้ยแม่งผียัดเลย เหี้ยแหลกแบบนี้ แหลกหนีผียัดเลย มึงวิ่งทะลุกำแพงได้ไงวะ เอ้ย มึงไม่อยู่ <laughs> ใกล้กำแพงได้ไงวะไอ้เปรตนี่ ไปยังวะ เอ้า เอาไปไหนแล้ว เอ้า โอเกมเหรอ มึงหนีกูเหรอ เหี้ย มึงจะปล่อยกูคนเดียวดิไอ้สัตว์ โอ้ มึงอยู่นี่ โอ้ ตกใจหมดไอ้สัตว์ เน็ตกูยิ่งกากๆ อยู่ไอ้เหี้ย ปิงโคตรเยอะเลย ไอ้เหี้ย ยัง 200 ขีดแดงไม่เลิกเลย โอ้ย เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย กูตกใจหมดไอ้สัตว์ <laughs> เพื่อน เอาเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปไหน เพื่อน ไอ้มันนี่มันไปไหนแล้ว เอ้า เอามันว่าไปไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยผีนี่ก็แคมป์จังเลยไอ้สัตว์ แล้วเพื่อนกูไปไหน ไอ้เพื่อนกูเหรอ เอ้า เอาเพื่อนกูหาย เอาเย็ดแม่ เอาเพื่อนกูหาย กุญแจสีแดง มึงอย่าทิ้งกูดิ เน็ตกูยิ่งไม่ดีอยู่ ผีบีบคอกูได้นะไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย กล่อง กล่องอะไรกัน ต้องหาตัวล็อก อะไรคือตัวล็อก แม่กุญแจเหรอ จะเอาแม่กุญแจมาเปิดแม่กุญแจด้วยกันเองเหรอ มึงบ้าเปล่าไอ้ชาย ไอ้เพื่อนมึงหนีกูไอ้สัตว์นี่ เอ้ย มึงยัง โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ย ศพ ไอ้เหี้ยแม่งเจอศพใครนอนตายอย่างงี้เลยเย็ดแม่ง เพื่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ย มึงจะหนีกูดิไอ้สัตว์นี่ แคมป์นะ ขอแคมป์ แคมป์เลย เฮ้ย เหี้ยแม่ง มึงไม่เห็นใช่ไหม มึงอย่าเข้ามาดิ มึงอย่าเข้ามานะ ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย ตกใจสัตว์คุย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะให้กูหลบทำเหี้ยอะไรอะ แล้วกูหลบแล้วกูได้อะไรอะ ไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง กูตายแล้ว โอ้ no กูกำลังตาย เลือดหมดตัวตาย Help ช่วยกูด้วย โอ้ ปิง 900 ไอ้เหี้ยแม่งปิง 500 เลยไอ้สัตว์ โอ้ เปลี่ยน 500 แล้ว โอ้ โอ้ จบเกม เอาเป็นผีไปแล้ว โอ้ ตาย โอ้ย ไอ้เหี้ย ถ้าตายกูโคตรอนาถเลยเมื่อกี้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย สรุปเมื่อกี้เพื่อนแม่งออกหนีเกมหนีกู เย็ดแม่นี่